แตกในมันดีกว่านะคือมันแบบไม่ต้องมารับรู้กลิ่นรับรู้รสชาติอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วมันก็รู้สึกแบบเออผูกพันกันมากกว่า
สวัสดีครับผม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 ขอต้อนรับเข้าสู่หัวเห็ด Channel อ่าสำหรับรายการของเราในวันนี้นะฮะชื่อว่ารายการปากดีนะฮะคือเราจะให้สาวๆสวยๆเนี่ยมาถกเถียงกันในเรื่องต่างๆนะฮะมาแสดงความคิดเห็นมาวิจารณ์มาพูดจาบัฟกันนะฮะซึ่งหัวข้อของเราในวันนี้นะฮะผมเนี่ยอยากรู้ว่าสาวๆจะเลือกอะไรระหว่างการแตกในกับการแตกปากเออมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงสาวๆเขาจะชอบแบบไหนนะฮะเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยใครเข้ามาอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนละกันนะฮะอ่ะตอนนี้พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป
ปอค่ะ
ชื่อหงหยกค่ะ
ชื่อเจนค่ะ
แซนด้าค่ะ
ชื่อไฟน้อยค่ะ
ให้เลือกระหว่างแตกในกับแตกปากเลือกอะไร
แตกใน
แตกในเพราะว่าอะไร
ผู้ชายรู้สึกดีกว่าปะหรือว่าไม่รู้ว่าไม่เคยถามผู้ชายว่าผู้ชายรู้สึกแตกต่างหรือเป็นไงแต่ว่าถ้าแตกในก็มันโอเคกว่า
แล้วไม่กลัวท้องเหรอครับ
กินยาคุมสิ
กินยาคุมสิอ่าแล้วแตกปากมันไม่ดียังไง
มันเลอะ
มันเลอะอะไรมันอยู่ในปาก
มันเลอะแล้วมันก็แย่ๆแล้วมันก็รสชาติแล้วมันก็กลิ่นแล้วมันไม่มีอะไรดีเลยอะไม่โอเค
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
แล้วเคยโดนบังคับให้กินไหม
เขาไม่ได้บังคับ
เต็มใจ
เราก็ต้องตกลงกันก่อนสิ
อ่าอ่ะแล้ววนมาถึงเรื่องแตกในสมมติแตกในเราคิดว่าการมีเซ็กแบบแตกในกับแตกนอกมัน feel ต่างกันไหม
แตกในกับแตกนอกต่างกันไหมต่างสิเราก็ต้องรู้เรารู้มันจะรู้สึกว่ามีอะไรเข้าไปใช่ไหมแต่อันนั้นมันคงผู้ชายแล้วก็คงผู้ชายก็คงไม่ไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกดีด้วยอะในการที่แตกนอกอะมันก็เหมือนเขาช่วยตัวเองได้นะ
เวลาเราแตกในเรารู้สึกว่ามันมีน้ำเข้ามาในตัวเราปะ
ใช่ใช่อุ่น
มันโดนมันฟินปะ
ๆมันฟินสิ
เออแล้วแตกนอกปกติแตกนอกเราให้แตกใส่ตรง
ท้อง
ท้องเคยบนหน้าไหม
ไม่ไม่เอาเลย ไม่ชอบ
<laughs> เคยโดนแปลกสุดที่แปลกสุดพิเรนสุดตรงไหน
ก็เหมือนเหมือนเขาออกมาไม่ทันมันก็พุ่งมาใส่แถวๆเนี้ยแล้วมันก็
เอออ่ะ
ก็แตกในดีกว่าผู้ชายก็ฟินกว่ารู้สึกดีกว่าแล้วก็รู้สึกดีกว่าด้วยแล้วมันก็ไม่เลอะด้วยมันก็ไม่ขาวอ่ะ
แตกใส่ปากดีกว่า
ทำไมครับ
เอาป้องกันไงแตกในเดี๋ยวมันแบบท้องขึ้นมา
อ่ะแต่ก็มียาคุมนะ
ยาคุมมันกินบ่อยมันก็ไม่ดี
ล้วงดิล้วงเอาน้ำฉีดอ่ะเอาน้ำฉีดที่ชักโครกอ่ะ
ใครโอ้โหใครจะไปนั่งล้วงหูลึกอะไรขนาดนั้น
ฉีดทะลวงเข้าไป เลือกใส่ปากเหรอ
ใช่หนูชอบแตกใส่ปาก
อ่ะแล้วไม่กลัวติดเชื้อโรคเหรอใส่ปากอ่ะ
ไม่ไม่พอแตกใส่ปากปุ๊บก็รีบออกไปล้างเลย
มึงแตะใส่ปากไงนะแตะใส่ปากไงนะ แตะใส่ปากปุ๊บเลยนะ
แตกใส่ปากแล้วก็รีบไปล้างเลย
แล้วแล้วถ้าเกิดเขาแบบเขาฉุดไว้บอกกลืนมึงกลืนมึงกลืนลงไปไม่กลืนกูจะฆ่ามึง
โหมึงจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เคยกลืนไหม
ฮะเคยเกิน
เคยเคยกลืนไหมอร่อยไหมเปรี้ยวปากไหมเปรี้ยวปาก
อร่อย อร่อยอร่อยไม่แต่เขาสะอาดอ่ะใช่คนนั้นน่ะ
อร่อย สะอาดเหรอ คือเหมือนโจ๊กไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนเสลดปะ
<laughs> พี่ก็พูดจะจะอ้วก
คือกลัวท้องก่อนเหรอ
ต้องอ่ะ ใช่กลัวท้องอ้าวเผื่อแบบว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จะมีกลิ่นข้างในด้วย
จริงเหรออันนี้ไปศึกษามาเนี่ย
จริง จริงจริงจริงใช่ไปอ่านมาของหมอ
เรื่องจริงเลยเหรอ แล้วแล้วต ทำไมถึงเลือกปาก
หนูก็เป็นคนที่ชอบอะไรแปลกๆอยู่แล้วปะ
เลือกอันนี้พี่มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นมาให้เอามันมีข้างแตกในใช่ไหมแตกปากแตกนมบ้างอะแตกอก
เอาแตกนมดีกว่าแตกใส่นมดีกว่าแบบว่าเอาเสร็จปุ๊บก็รีบชักขึ้นมาใส่นมเราเลย
ทำไม ชักชักอะไรนะ
ชักขึ้นมาใส่นม
ชักเข้ามาใส่นมล้างง่ายกว่า
ใช่ล้างง่ายกว่า
เคยแบบเอานิ้วปาดแล้วมากินอีกไหม
โว้ยไม่มีหรอก
เคยโดนบังคับไหม
เออบังคับ
เคยโดนบังคับให้กินน้ำอ่ะ
เคยโดนบังคับให้กินน้ำหรอเคย
เออแล้วเราเราทำตาม
แล้วบังบังบัง
ก็ต้องก็ต้องกินอ่ะ
เขาไหม
บังคับยังไงบังคับยังไงไหนเนี่ย
ก็บังคับว่าเธอต้องกินให้เขานะอะไรอย่างเงี้ยเอออ้อนอ่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ อ้อนเหรอเธอกินขอ่งเขานะอะไรเงี้ย
ใช เออ
อ๋อไม่มีแบบว่าเฮ้ย
ไม่ไม่เหมือนแบบว่าแอบแอบไงแบบว่าเอากันไม่ได้อย่างงี้ก็ต้องอมอ่ะ
อ๋อ คือทำไมเอาไม่ได้อ่ะ ทำไมเอา
<laughs> ไม่บอก
มีมีมีประจำเดือนอะไรเงี้ย
มีประจำเดือนด้วย
ก็เลยเอาไม่ได้แต่เธอก็แบบช่วยเราหน่อย
ใช่เอาไม่ได้ ใช่แล้วก็เหมือนกับว่าแบบไปนอนที่ไหนสักที่หนึ่งก็เหมือนกับมีคนอยู่อะก็แอบอม
เขาจะ เฮ้ยจริงเหรอตื่นเต้นว่ะไอ้ปอน
<laughs> ตื่นเต้นจริง
ตื่นเต้นไป
แตกในกับแตกปาก ต้องแตกปากถ้าแตกในมีเสี่ยงเสี่ยง
เสียงท้อง
เสี่ยงเกินไป
อ่ะทำแล้วเราเลือกแตกปากอ่ะแบบว่ามันแบบเราต้องไม่ขยะแขยงเหรอ
มันก็ขยะแขยงอะแต่ก็น่าจะดีกว่าเสี่ยงท้อง
เวลาแตกปากเรากินของเขาเข้าไปไหม
ไม่
เคยเคยแตกปากไหม
<laughs> ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่
ไม่เคยแตกปากเลยเหรอ
ไม่
เอออยากลองว่ะ
ไม่อยาก
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
แค่คิดก็จะอ้วกแล้ว
ไอ้คิดก็จะอ้วกแล้ว
เรามองว่ามันยากว่ายังไง
มันน่าจะอีอะแอะอย่างเงี้ย
คิดว่ารสชาติมันจะเป็นไง
ไม่รู้ <laughs> ก็น่าจะเหม็นๆมั้ง
อ่าอันนี้ไม่เคยแตกปากแล้วเคยอมไหม
ไม่เคย
ไม่เคยอมด้วยเอาแล้วแฟนไม่เคยขอให้อมเหรอ
ไม่เคย
แล้วแล้วถ้าแบบว่ามันคือคนรักของเราใช่ไหมคือคนรักเราขออะว่าขอได้ไหม
ถ้ารักก็ก็ต้องก็ต้องยอม
ก็สามารถยอมได้
ค่ะ
แตกในกับแตกปากเหรอแตกในอะไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นอะไม่ชอบกลิ่นกลิ่นน้ำอะ <laughs> มันคาวอะไม่ชอบอะรสชาติเหมือนแบบไอ้น้ำไอ้น้ำคาวปลาแบบปลา
กลิ่นคาว น้ำข้าวปลา
ปลาน่ะปลาแบบเหม็นคาวอะคิดว่าอย่างนั้นอะไม่ชอบ
เออเออเออ คาวถ้าสมมติอ่ะเราอมของเขาอ่ะเราเราจะให้เขาเสร็จยังไง
ก็อย่าเพิ่งเสร็จตอนนั้นได้ไหมอะ
<laughs> ทำไมล่ะ
โอมให้คือแค่ปั้นปะเออให้ได้รูป
เอ อ อ่ะกลับมาแตกใน
อืม
แล้วถ้าสมมติแตกในไม่กลัวท้องเหรอครับ
กินยาคุม
กินยาคุมอ่ะ
อืม อ่ะ
แล้วถ้าแตกในมันดียังไง
ก็มันไม่ได้กลิ่น
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสมันฟินกว่าไหมเหรอจริงๆไม่ชอบทั้งสองแบบนะชอบให้แบบอืมแตกนอกมากกว่ามันไม่ต้องมีอะไรเข้ามาในตัวป่ะเออ
เออแตกในมันรู้สึกยังไง
อุ่น
อุ่นเออมันจะอุ่นจริงปะ
อุ่นแตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจัง
โอ้ อ่า
<laughs> คิดว่าถ้าเป็นแฟนนะมันจะรู้สึกแบบฟินกว่าแล้วก็ มันผูกพันกันมากกว่าไหมเกี่ยวปะเออมันเฮ้ยยอมให้แตกในเลยนะมันน้อยคนที่จะยอมปะแตกในมันดีกว่านะคือมันแบบไม่ต้องมารับรู้กลิ่นรับรู้รสชาติอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วมันก็รู้สึกแบบเออผูกพันกันมากกว่า
ป้ายน้อยโอเควันนี้พี่มีคำถามจะให้เราเลือกเอ้ยพี่มีคำถามจะถามเราให้เราเลือก choice สอง choice
ค่ะ
ระหว่างแตกปากกับแตกในเราจะเลือกอะไร
เลือกแต่งใน
เลือกแตกในเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ feel ดีกว่าปะไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยแตกปาก
<laughs> ไม่เคยแตกปากเดี๋ยวก่อนถามก่อนชีวิตนี้เคยแตกปากไหม
<laughs> ใช่ เคยแบบโดนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเราเคยโมกไหม
เคยค่ะ
แสดงว่าเราโมกให้เขาไม่เสร็จเลยเหรอ
<laughs> ก็เสร็จแต่แบบเราลุกออกถึงบอกว่ามันโดนนิดนึงไงพอมันโดนนิดนึงแล้วก็ลุกออกเลยอะไรเงี้ย
แสดงว่าไม่เคยโดนจับกดหัวอย่างนี้เหรอ
ไม่เคย
ถ้าสมมติมีผู้ชายคนหนึ่งจับเรากดทำไง
ก็จะสะบัดให้หลุด
สะบัดให้หลุดถ้ามันไม่หลุดกัดไหม
<laughs> กัด
<laughs> แสดงว่าเราไม่ชอบการแตกปากเหรอ
<laughs> ไม่ชอบค่ะ
ทำไมทำไม
มันรู้สึกว่ามันสกปรกว่ามันเหม็นมันคาวอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นไม่โอเคปะแล่มปะแล่ม
มันสกปรก เออแล้วที่ผ่านมามันเคยแบบว่าฉลับฉลับเข้าปากเรามันรู้สึกไง
<laughs> เคยเคยก็แบบมันคาวๆไม่ชอบอะไม่ชอบรสชาติไม่ชอบกลิ่นมัน
เคยมีใครบังคับให้เรากินไหม
ไม่เคยนะเพราะเราบอกเลยว่าเราไม่ชอบ
คิดว่าแตกในกับแตกนอกอันไหน feeling ดีกว่ากัน
แตกในมันรู้สึกว่าเขาไม่ห่างกับเราอะมันรู้สึกว่าเขาชิดใกล้ชิดกับเราตลอดรู้สึกอุ่นจัง
ไม่ห่างกับเรา <laughs> อุ่นไหม
<laughs> อุ่นนะอืมเพราะมันอยู่ข้างในอะข้างในมันก็อุ่นอยู่แล้วปะ
มันจะรู้สึกเลยไหมว่ามีน้ำเข้ามา
ก็รู้สึกนิดนึงมันก็จะรู้สึกแบบสบายหลับสบาย
เคิร์ฟ ฟินไหม
ฟิน
แล้วเวลาแตกในเราอยากให้เขา ค้างอันนั้นไว้ข้างในไหม
<laughs> ค้างอยากให้ค้างไว้ก่อนค้างแล้วก็ลงมากอดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงกันบ้างฮะแต่ละความคิดเห็นแต่ละคำตอบของสาวๆนะฮะมันทำให้เสียวสยิวกิ้วๆไปมากเหลือเกินหลายคนเนี่ยบอกว่าแตกปากดีกว่าอย่างแรกเลยไม่ท้องเอออย่างที่สองนะฮะชอบกินน้ำอสุจิอย่างที่สามเนี่ยเขาชื่นชอบในการอมของผู้ชายอ่าบางคนเนี่ยก็บอกว่าแตกในดีกว่านะฮะไม่ต้องกลัวหรอกท้องเดี๋ยวนี้กินยาคุมก็ได้แต่ว่าแตกในเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกว่าแบบผูกพันแนบชิดใกล้ชิดกันมากกว่าเขาบอกว่าเขาชอบเวลามีความรู้สึกว่ามีน้ำอุ่นๆเนี่ยไหลเข้าไปในตัวเขานะอ่าแล้วเขาก็บอกอีกว่าการแตกปากเนี่ยมันก็บางทีมันก็คาวเกินไปบางทีมันรู้สึกสกปรกมากเกินไปนะฮะอ่ะสำหรับคุณผู้ชมฮะคิดเห็นยังไงยังไงลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันว่าถ้าให้เลือกได้เนี่ยคุณผู้ชมจะเลือกการแตกปากหรือว่าเลือกการแตกในนะฮะพร้อมบอกเหตุผลมาด้วยละกันนะฮะอ่ะสำหรับคลิปหน้านะฮะใครอยากให้ไปสัมภาษณ์อยากให้ไปให้สาวๆเนี่ยเขาโต้เถียงกันเรื่องอะไรยังไงลองคอมเมนต์มาบอกด้วยละกันนะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วแต่ก่อนไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับหัวเห็ด Channel ของเราด้วยละกันฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ